การปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานและการดูแลสิทธิประโยชน์ของพนักงาน เป็นเรื่องสำคัญที่ทุกองค์กรต้องใส่ใจ ไม่เพียงแต่เพื่อป้องกันปัญหาทางกฎหมายที่อาจเกิดขึ้น แต่ยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพนักงานว่าพวกเขาได้รับการคุ้มครอง และดูแลอย่างถูกต้อง การปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างองค์กรและพนักงาน รวมถึงการสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่เป็นธรรมและยั่งยืน ตัวอย่างการปฏิบัติตามกฎหมายแรงงาน การกรอกและส่งเอกสารที่จำเป็น องค์กรควรดำเนินการขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนใหม่ ในระบบประกันสังคมอย่างถูกต้องและทันเวลา โดยส่งแบบสปส หนึ่งขีดศูนย์สาม ภายใน สามสิบ วันหลังจากพนักงานเริ่มงาน เพื่อให้พนักงานได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมาย การตรวจสอบสถานการณ์ประกันตน ตรวจสอบให้แน่ใจว่าพนักงานทุกคนได้รับการขึ้นทะเบียน และได้รับสิทธิประโยชน์ตามที่กฎหมายกำหนด เช่นสิทธิการรักษาพยาบาล และสิทธิการลาหยุดตามกฎหมายแรงงาน สอง การจัดการค่าจ้างและสวัสดิการตามกฎหมายแรงงาน การจ่ายค่าจ้างตามอัตรากฎหมาย องค์กรควรจ่ายค่าจ้างให้พนักงานตามอัตราที่กำหนด โดยกฎหมายแรงงาน รวมถึงการจัดสวัสดิการที่จำเป็น เช่นการลาหยุด การลาป่วย และวันหยุดประจำปี เพื่อให้พนักงานได้รับสิทธิที่เป็นธรรม การจัดการวันหยุดและเวลาทำงาน ปฏิบัติตามข้อกำหนดเกี่ยวกับวันหยุด และเวลาทำงานตามกฎหมายแรงงาน โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานล่วงเวลา การจัดตารางเวลาทำงาน และการให้วันหยุดประจำปีที่เหมาะสม สาม การทำสัญญาจ้างงาน การจัดทำสัญญาจ้างงานที่ชัดเจน สัญญาจ้างงานควรมีรายละเอียดที่ชัดเจน เกี่ยวกับเงื่อนไขการจ้างงาน ค่าจ้าง เวลาทำงาน และสิทธิประโยชน์อื่น ๆ ที่พนักงานจะได้รับ เพื่อป้องกันความเข้าใจผิด และปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในภายหลัง การปฏิบัติตามเงื่อนไขของสัญญา องค์กรควรปฏิบัติตามเงื่อนไขของสัญญาจ้างงานอย่างเคร่งครัด และหากมีการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ควรมีการสื่อสารกับพนักงานอย่างชัดเจน และเป็นธรรม สี่ การหักภาษีณที่จ่าย การหักภาษีตามกฎหมาย องค์กรต้องดำเนินการหักภาษีณที่จ่ายตามที่กฎหมายกำหนด และยื่นแบบแสดงข้อมูลการหักภาษีณที่จ่ายตามกำหนดเวลา เพื่อให้มั่นใจว่าพนักงานได้ปฏิบัติตามข้อกำหนดทางภาษีอย่างถูกต้อง การจัดทำและส่งเอกสารที่เกี่ยวข้อง จัดทำและส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการหักภาษีณที่จ่าย ให้พนักงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในเวลาที่กำหนด เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างถูกต้องและครบถ้วน การปฏิบัติตามกฎหมายแรงงาน และการดูแลสิทธิประโยชน์ของพนักงาน เป็นเรื่องที่องค์กรไม่ควรมองข้าม การให้ความสำคัญกับการคุ้มครองสิทธิของพนักงาน จะไม่เพียงแต่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในองค์กร แต่ยังเป็นการสร้างความมั่นใจและความเชื่อถือในองค์กร จากพนักงานอีกด้วย ด้วยการดูแลพนักงานอย่างครบถ้วน และเป็นธรรม องค์กรจะสามารถสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่มีความสุข และประสิทธิภาพสูง ซึ่งจะนำไปสู่ความสำเร็จขององค์กรในระยะยาว สำหรับ อี พี หน้าจะมีความรู้อะไรมาฝาก รอติดตามรับชมกันได้นะครับ หรือสามารถอ่านบทความเช็คลิสต์สำหรับเจ้าของและ เอช อาร์ การดูแลพนักงานใหม่อย่างละเอียด เพื่อการเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบได้ที่ คิว อาร์ Code นี้เลยครับ